นักโทษชาย 2 คนหลบหนีออกจากเรือนจำชั่วคราวเขาระกำตราด ผู้บัญชาการแจ้งได้รับอภัยโทษเหลือคุมขังแค่ 1 ปี ระดมเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาสมิงติดตามใช้เวลานาน 6 ชั่วโมงและพบตัว เวลา 11:46 น.วันที่ 22 พฤษภาคม 2558 เจ้าหน้าที่เรือนจำจังหวัดตราดได้แจ้งว่ามีนักโทษชายจำนวน 2 ราย หลบหนีออกจากเรือนจำชั่วคราวเขาระกำตราด ซึ่งเป็นสถานที่ควบคุมนักโทษชั้นดี ตั้งอยู่ในบ้านสวนใน ตำบลเขาสมิง อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราด ระหว่างที่จังหวัดตราดได้จัดกิจกรรมนันทนาการสำหรับผู้ต้องขังในทัณฑสถาน ตามโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิต บุคคลกลุ่มพิเศษและผู้ด้อยโอกาสประจำปี 2558 ซึ่งจังหวัดตราดโดยสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาร่วมกันจัดขึ้น ผู้สื่อข่าวเดินทางเข้าพบนางจุไร ทัศะ ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดตราด เพื่อติดตามโดยเปิดเผยว่า ระหว่างการทำกิจกรรมที่เรือนจำชั่วคราวเขาระกำในเวลา 8:20 น.ได้เรียกแถวนักโทษทั้งหมดเพื่อให้เข้ากิจกรรมปรากฏว่ามีนักโทษ2 คนไม่ได้เข้าแถว จึงให้ติดตาม ในที่พักไม่พบและคิดว่าน่าจะหลบหนี ล่าสุดเจ้าหน้าที่เรือนจำได้แจ้งให้ทราบว่าพบนักโทษทั้ง2 คนแล้ว ซึ่งวิ่งหนีเข้าไปในสวนยางพาราบริเวณบ้านเนินดินแดง ตำบลคลองใหญ่ อำเภอแหลมงอบ จังหวัดตราด ขณะที่เจ้าหน้าที่นำรถออกติดตาม นักโทษ2 คนนั้นย้ายมาจากเรือนจำจังหวัดระยอง ที่ได้รับการคัดเลือกและเข้าหลักเกณฑ์เป็นนักโทษชั้นดี จากนั้นได้มาทำการควบคุมไว้ที่เรือนจำเขาระกำตราด ทั้ง2 คนต้องโทษคดีลักทรัพย์ ได้รับการอภัยโทษแล้วทั้งคู่